ครับตอนนี้เราอยู่กับท่านพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระภาวนารัตนญาณวิหรือพระครูบาอริยชาติอริยจิตโตเจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายนะครับ วันนี้นะครับ จะมาขอให้ครูบาเนี่ยกล่าวสัมโมทนียคาถานะครับ เพราะว่า ศรัทธาของครูบาเนี่ยเยอะแยะหมดเขาโอนเงินเข้ามาช่วยครูบาในการสร้างวัดสร้างวาเนี่ยครับแต่เขาไม่มีโอกาสได้มากราบครูบาเลย หรือมาแล้วครูบาอาจจะติดกิจนิมนต์เนี่ยครับอยากให้ครูบากล่าวสัมโมทนียคาถา แล้วก็ให้พรกับคนที่ร่วมทำบุญผ่านออนไลน์ครับเผื่อเขาทำบุญแล้วก็จะได้มาเปิดวิดีโอนี้ในการอนุโมทนาบุญครับ
สมัยนี้โลกก็เปลี่ยนไปนะโยมนะ แต่ว่าโยมสามารถที่จะเข้าถึงบุญได้ทุกที่ เพราะว่ามีออนไลน์ เพราะว่าโลกสมัยนี้ไร้พรมแดนไม่ว่าโยมจะอยู่ประเทศไหนก็ตาม อยู่ที่ใกล้ที่ไกล ถ้าโยมมีจิตอยากทำบุญโยมก็สามารถทำบุญได้ โดยทุกครั้งทางวัดแสงแก้วโพธิญาณก็จะบอกบุญ ออนไลน์ เพื่อให้โยมได้ร่วมอนุโมทนา ซึ่ง โยมก็ให้ความร่วมมือและก็ได้ร่วมกันทำบุญมาตลอดครูบา ก็อนุโมทนากับทุกท่านทุกคนที่มีจิตอันเป็นกุศล ที่ได้ช่วยเหลือทุกบุญ และทุกบุญที่ครูบาบอกไปครูบาก็ทำจริง ให้โยมได้เห็นจริง ทุกบาททุกสตางค์ที่โยมได้ทำมา ก็ก่อให้เกิดประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของญาติโยมที่ได้กระทำบำเพ็ญบุญใดกุศลใดที่ญาติโยมท่านทั้งหลาย ได้กระทำแล้วขอเป็นพลวปัจจัยได้ปกปักรักษาคุ้มครองท่านทั้งหลายให้ปราศจากทุกโศกโรคภัย อุปสรรคปัญหาการงานการเงินการดำเนินชีวิต สิ่งไม่ดีทั้งหลายขอมาลายหายสิ้นไป ตั้งแต่วันนี้ขอมีแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ มีแต่ความรุ่งเรือง มีแต่ความสำเร็จ สุขทั้งกายสบายทั้งใจ มีโชค มีชัยยุมั่นขวัญยืนทำอะไรก็คล่องทำอะไรก็ง่ายสะดวกสบาย งานดีเงินคล่องเงินทองไหลมาได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้ร่ำรวยทันใจ แล้วขอให้มีสติปัญญามีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในสิ่งที่โยมปรารถนาทั้งทางโลกและทางธรรม จนถึงที่สุดแห่งทุกข์คือพระนิพพาน ก็ขออนุโมทนาที่คายุโกอายุวันโนสุขังพลัง
อ๋อ